สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
โอ้ยฉันหมดเสียค่าเงินซ่อมโดรนไปเป็นหมื่นเลยอะเคยอะร้านป้าติ๋มอะ
เอ้ยร้านป้าแจ๋วไม่เหรอเขาชื่อแจ๋วไม่เหรอวะ
ชื่อติ๋มโถ
เออแล้วแจ๋วคือใครวะ
จอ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 จะเทโดรนก่อนไอ้ถ้าโดรนฉันใช้ไม่ได้ทำไงเนี่ยร้านที่นายแนะนำด้วย
อืมไม่เป็นไรถ้าใช้ไม่ได้ก็ใช้ไม่ได้
ก็ซื้อใหม่แล้วก็ใช้เงินนายเนาะ
อ่าอ่ะฮะไม่มี
ฉันจะมาบอกเจ้านายของแกว่าเฮ้ยคิวยะมาทำโดรนผมพังครับช่วยลดเงินเดือนมาหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย
โห
เป็นไงเป็นไง
ทำไมมันมันเหมือนอะไรอย่างวะมันเจ็บจังวะ
เออนิดหน่อยปกติแล้วไอ้น้องโอเคลองบินโดรนก่อนแล้วกันขอใช้ได้ลูกพ่อฉันตั้งชื่อมันว่าอ่าจ้าบวยเค็ม
อืม ได้แหละ
อี พี หนึ่ง
เอ้ยสเปซหนึ่งดีกว่า
อ่าสเปซหนึ่งสเปซหนึ่งไปเลยจ้าบวยเค็มสี่เอ่อสเปซหนึ่ง
จัส อืม
หวังว่าจะถ่ายโดรนสวยได้นะตรงนี้ซื้อมาต้องห้าหกหมื่นซ่อมหมื่นหนึ่ง
กล้อง กล้องมันกล้องมันต้องดี
ไปเลย โอเค โดรนขึ้นบินแล้ว
เอ้ยเอ้ยเป็นได้ว่ะมันกล้องสวยด้วย
กล้อง เออกล้องก็ใช้ได้นะแต่ว่าฉันว่ามันค่อนข้างมองมุมไกลอะไรไม่ค่อยได้อะระยะในการมองมันน้อยเนาะ
เฮ้ยถือถือว่าซ่อมมาคุ้มค่า โอ้ว่ะ มันก็เรียนก็เรียนแค่หมื่นเดียวเอง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ นายเห็นอะไรบนต้นไม้สีแดงปะนะตรงนั้นอะ
อะไรวะ คืออะไรวะ
มีอะไรแดงๆบนต้นไม้อะ
เขาเขามาขูดหวยเปล่า
เดี๋ยวตัวอะไรอะ มันเดินอยู่เห็นไหม
ตัวอะไรวะ เฮ้ย
มันเดินอยู่ตรงไหนตรง
มัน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 เดินไปหานายแล้วแซมมี่เอาไม่มันโดน
เออมันมันมัน อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยฉันฉันเราบินออกมา ฉันเห็นคน คนตายด้วยเพื่อน
อุ้ยสี่ศพมันกินไปสี่ศพ
สีส้มเลยเหรอเออสีส้ม
สี่ศพ
แย่แล้ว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 เอ้ยมันมันมันเดินมามันเดินมามันเดินตามตัวมาดีก่อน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 โอ้ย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 พังแล้วตัวจะพัง
เฮ้ยเฮ้ยมันตามมันตามมันตาม ฉันฉันจะฉันจะไปแล้วแซมมี่ โดเพิ่งซ่อมมา
โอ้ย
ไปละ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวแค่ฉันเอาฉันเอากล้องมา
อะไร เออแล้วไง
ถ้าเราถ่ายคลิปเอามันไปข้างในนะเอาไปแบบลงอินเทอร์เน็ตอะเรารวยแน่ YouTube แบบยอดวิวเยอะแน่นอน
ไม่เอาฉันรู้มันอันตรายแน่มันกินไปสี่ศพแล้วเราจะกลับไปหกศพหกศพนะ
ไม่เราก็อยากให้มันกินดิเราก็แค่วิ่งหนีไง
ไม่เอาหรอกฉันจะกลับบ้านนายจะทำอะไรก็เลยแต่ว่าถ้ารวยแล้วแบ่งด้วย
อ่าแล้วแต่นายแล้วแต่นายแล้วกัน
แบ่งด้วยก็อ่านถ้ารวยอ่ะ
เราว่า เออไอ้แม่แบงเราว่าไม่เป็นไรรวยก็รวยคนเดียวก็แค่ถ่ายคลิปมันแค่นิดเดียวแล้วก็วิ่งกลับบ้านมันจะยากอะไรวะใช่ไหมโอเคค่อยไปค่อยไปไม่เป็นไรรวยก็รวยคนเดียวเรากล้าคนเดียวเราก็รวยคนเดียวก็แค่หามันให้เจอ เจอมาแล้วโอเคตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องนี้ โอเคตั้งกล้องไว้โอเคแล้วก็ถ่ายมันแชะ สวยแชะอีกหนึ่งทีแชะแชะอ้าวอย่าแล้วโอ้ยเกียร์เกียร์เกียร์มารับฉันก่อนมารับฉันก่อนเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเข้ามาเฮ้ยเฮ้ยเอาติดทำไมอย่า คนอะไรวะเนี่ย เอ้ยเฮ้ยแล้วนี่ฉันอยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ในเออโกดังหรือไม่ก็อะไรสักอย่างเลยฮัลโหล มีมีใครอยู่ไหมครับฮัลโหล มีใครอยู่ไหมเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเออเออเออมันกลับมาแล้วเอออย่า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 ยังไม่อยากตายตอนนี้ฉันยังไม่อยากตายตอนนี้เฮ้ยอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาได้ไอ้บ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไงดีวะไม่มีอะไรสู้มันได้เลยออกไปอย่าเข้ามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุบเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอย่าเข้ามามันทำอะไรของมันอ่ะมาทุบอะไรอ่ะ ไปไงเนี่ยชุบ โอ้ยโอ้ยร้อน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 เฮ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้โหไฟเต็มไปหมดเลย เอ้ยมาตามมาแล้ว โอ้ยเขียวยะแม่งเอ้ยทิ้งกูเพื่อนโอ้ยมาตามมาแล้วเฮ้ยอย่าเข้ามาแอบก่อน มันคงไม่เห็นใช่ไหม โอ้ยโอ้ย โอ้ยแย่แล้ว มันเดินไปแล้วเหรอ อยู่ไหนวะ โอ้ย โอ้ยมันอยู่ข้างหน้ามันทำอะไรอ่ะ มันหาเราอยู่เหรอ รีบไปก่อนรีบซ่อนกันรีบซ่อนก่อนเลยโอ้ยมันอยู่ไหนอ่ะ โอ้ยมันอยู่นี่โอเค ต้องค่อยๆเหมือนจะเจอประตูข้างหน้า โอ้ย โอเค ต้องหาสีแดงน้ำเออเหลืองแล้วก็ชมพูฟ้าม่วงแล้วก็หาตัวเลขมาใส่คือแล้วว่าต้องหาสัญลักษณ์เหรอ แสดงว่าต้องหาสัญลักษณ์แล้วก็สัญลักษณ์อาจจะมีตัวเลขบอกอยู่นี่ไงหนังสือ เฮ้ยเอ้ยนี่ก่อนเลยนี่ก่อนเลย หนังสือเขียนว่าเทาเท่ากับห้าม่วงเท่ากับศูนย์เทาก็ห้า ไม่มีเทามีแต่ม่วงม่วงเท่ากับศูนย์แสดงว่าเราต้องหาสีแดงแล้วก็ไอ้พวกนี้เจอเป็นสมุดอาจจะมีตัวเลขบอกอยู่ อ๋อหนังสือพวกนี้ไม่น่ามี รีบหาก่อนได้เลขศูนย์มาแล้วตัวเดียวคือสีม่วง เฮ้ยนี่ไงอ่าอยู่ไหนวะอุ้ยอยู่นี่อยู่นี่น้ำเงินเท่ากับสิบดำสี่ฟ้าหกอ่าน้ำเงินกับดำมีไหมเราเจอฟ้าแล้วน้ำเงินกับดำไม่มีโอเค ตอนนี้ขาดอีกสามตัวเลขเราขาดอุ้ยมาแล้ว ขาดสามตัวเลขตรงนั้นเอง อย่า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 แอบก่อนเลยแอบก่อนเลย อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันเดินออกไปแล้วสวย ใคร เออนี่มีแต่ที่ซ่อน เจอแล้วเจอแล้วเหลืองเจ็ดน้ำตาลสองชมพูเก้าชมพูเก้าเหลืองเจ็ด ขาดสีแดงราคาแค่สีแดงสีแดงสีแดงอาจจะอยู่ในไอ้พวกนี้หรือเปล่าไม่มีเลยเฮ้ย มันกลับมาโอ้ยอยู่ข้างบนโอเคสวยค่อยๆค่อยๆรอมันลงไปก่อน มันน่าจะวิ่งลายเดิมมันน่าจะออกไปช่องลายเดิมโอเค โอ้ยไม่เจอเลยโอ้ยปลาตูปลาตูปลาแตวตูปลาตูปลาแตวให้ร้องเพลงให้กำลังใจตัวเองอันสุดท้ายอยู่ไหนวะเนี่ยอันสุดท้ายเหรอลองเดาดูไหม ตอนนี้เราได้เราต้องเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเลขก่อนเลี้ยงเลขก่อนเลยเอ้ยลองเดาดูเลยไหมโอเคเราต้องเอาเหลืองชมพูฟ้าม่วงก่อนเหลืองเหลืองอยู่ไหนวะเหลืองหาเหลืองไม่เจออ่าเหลืองเก้าเจ็ดเก้าแล้วสีฟ้าเจ็ดเก้าฟ้าคือหกเจ็ดเก้าหกแล้วก็ศูนย์เจ็ดเก้าหกศูนย์เราต้องหาตัวเลขข้างหน้าเอาเป็นแปดเจ็ดเก้าหกศูนย์ผิดว่ะห้าเจ็ดเก้าหกศูนย์เฮ้ยผิดอะไรวะเนี่ยเจ็ดเก้า โอ้โหเกือบไปแล้วลองลองเดาดูหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์โอ้ยรหัสอะไรวะเนี่ยไปหาเองก็ได้วะชึบ เจอแล้ว อยู่แค่นี้เองแดงคือสาม สามเจ็ดเก้าหกศูนย์เอ้ยถูกไปแล้วนายน้องหวังว่าคงได้เจอกัน ว้ายจับไม่ได้ดิเฮ้ยมันทุบอะไรวะไปดีกว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมีเงินด้วยเก็บเงินมาก่อนได้เงินมามีเงินอีกแล้วตัวนี้ก็มีเงินเจ็ดสองคืออะไรอ่ะในถังขยะไม่มีอะไร เราต้องหากุญแจใช่ไหมเจ็ดสองเจ็ดสาม อุ้ยมีตัวเลขเต็มไปหมดเลยในห้องนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ามันทำอะไรอ่ะมันพยายามจะทุบอะไรอ่ะอุ้ยมันหายไปแล้ว เก็บเงินมา เงินก็จำเป็น โอเคไม่มีห้องเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ต้องหาไม่มีอะไรเลยโอ้นี่ไงเราต้องไปห้องเจ็ดสิบเจ็ดเพื่อเปิดประตูไปต่อแต่เราต้องหากุญแจก่อนอ๋อไม่มีเลยแถวนี้เสียงอะไรอ่ะ เห็นไหมโอ้โห ตัวอะไรอยู่ข้างหน้าวะเนี่ยออกไปได้ผีบ้าแต่มันมองไม่เห็นเรานี่หว่าห้องห้องนี้เราเราต้องเปิดห้องที่เราค้นไปเข้าไปค้นแล้วห้องนี้ค้นแล้วห้องเจ็ดสิบสาม ห้องเจ็ดสิบสามค้นแล้วโอเคห้องนี้ค้นหมดแล้วโอเคฝั่งนี้ค้นหมดแล้วเฮ้ยมันเดินมาไหน ชึบ ชึบ มองเห็นนี่หว่าเอ้ยอย่าเข้ามาเจ็ดเก้าขอเข้าไปหน่อยไม่มีอะไรเฮ้ยกุญแจ เจ็ดสิบเจ็ดเจอแล้วไปวะเปิดประตูเลยละกัน เรียบร้อย อุ้ยกล่องนี้มีแต่เลือดคืออะไรเนี่ยมีกุญแจแล้วแต่ไม่บอกด้วยว่ากุญแจห้องไหนแล้วเราจะเปิดยังไงเนี่ยอู้อยู่ขวานั่นไปละกันเจอแล้วเด้อไปแล้วเด้ออุ้ยตามมาด้วยมันรู้มันรู้ตัวนี้มันรู้ประตูอ่าฮะสเต็ปเคียวยะเคยสอน ไอ้น้องพี่ไปอะไรนะไอ้น้อง เออเหมือนมีอะไรกำลังจ้องมองฉันอยู่ด้วยมันเหมือนเป็นลูกศรกำลังชี้ว่าให้ให้ดูตาสีแดงและตาสีแดงคืออะไรจะไปรู้ไหมเนี่ยมีตาขาวด้วยหนึ่งอันตรงนี้กับตาแดงอย่างละหนึ่งโอเคจำไว้ก่อนเลยลึกก่อนเนาะอุ้ยตรงนี้ตาขาวแล้วโอเคตาขาวสองอันตาขาวสองตาขาวสามตาแดงสองสองสามสี่โอเคตอนนี้สี่กับสาม โอ้ตรงนี้มี โอเคสี่กับสามแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นห้า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สี่สี่ตอนนี้เป็นสี่สี่โอเคตอนนี้สี่สี่อยู่โอเคตอนนี้สี่ห้าตอนนี้ห้าห้าแล้วห้าห้าแดงกับขาวอย่างละห้าโอเคหกห้าหกเจ็ดแปดแปดเก้าบุ๊บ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยเก้าเก้าเก้ากันแล้ววะแดงประมาณแปดอันขาวประมาณห้าหกอันละมั้งจะไม่ได้แปดแปดหมดยังโอเคแดงมีแปดอันทั้งหมดโอ้โห โรคขอแปดอ้าวกำลังจะใส่เลขแปดกับเจ็ดเลยนึกว่าขาวน่าจะมีประมาณไม่เจ็ดก็เก้าแต่นี่เขียนไปแค่แปดเองเออก็ก็ดีทางออกเหรอออกไงเนี่ยประตูเต็มไปหมดเลยฮัลโหล มีใครอยู่หลังประตูไหมครับ ต้องหาประตูเหรอเนี่ยประตู เสียงมันมาอีกแล้วมาทำไมนักหนาวะเนี่ยโอ้ยจะโผล่มาทำไมวะ ขอหาประตูก่อนไม่มี ไม่มี ไม่มีไม่มี ไม่มีทางออกเลย โอ้ยมันไม่เห็นฉัน สวยเมื่อกี้มันเดินแถวนี้อาจจะมีทางนี้คือทางออก ไม่มีทางนี้ก็ไม่มี ไม่มีทางออกเลยอ๋อมันอยู่มันแกว่งแขนเล่นอยู่ โอ้ยเหมือนมันจะเหมือนตัวนี้มันจะได้เสียงไม่ค่อยดีนะมันจะใช้แบบว่าอะไรสัมผัสของมันก็ไม่รู้โอเครีบเปิดรีบเปิดรีบเปิด โอ้ไม่มีอะไรถูกเลยไม่มีอะไรถูกเลยขอร้องละโอ้ยอย่าแอบเลยอันเดียวก็ดีขออันเดียวก็ดีขออันเดียวก็ดีทางไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไม่มีสักอันเลยโอ้ยกลับทางเดิมแม่งเลยหรือเนี่ยมันเขียนว่าทางออกเนี่ยแม่งป้ายกากอ๋อเฮ้ย โอ้ไปแล้วเว้ยตัวลงไปข้างล่างกันเนี่ยโอเคไปเว้ย เชิบ
แต่แม่
เรียกทำไมโอ้ย
เอาอะไรอยู่ข้างล่างจริงด้วย
เอ้ยเอ้านายนายกลับมาเหรอ
เอากลับมาแล้ว
ฉันไม่อยากจะโม้หรอกว่าชั่วโมงสองชั่วโมงที่อยู่ในนั้นเป็นไงบ้างฉันโคตรแย่เลย ฉันโดนไอ้ปีศาจไอ้ฉันเหมือนตัวฉันเหมือนโดนปีศาจแม่งจับตัวไปอ่ะ
นายไม่เป็นไรใช่ไหม นายนายรอดก็โอเคแต่ว่าตอนเนี้ยฉันอะเรียกเอ่อ เอฟ บี ไอ มาละเขากำลังมาเออ
เอฟ บี ไอโอ้โห มันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในเอางี้เผากลับบ้านก่อนไม่ต้องเรียกหรอกเผากลับบ้านรถอยู่ไหน
มันไม่รอดแน่ เราอยู่นู่นเราอยู่นู่นจอดอยู่นู่นเลย
โหจอดยังนี่จอดอย่างไกลนี่คือกลัวใช่ไหม
ใช่กลับมาปุ๊บกูวิ่งหนีเลย
ไปแล้วเพื่อนกลับบ้านดีกว่าขับเลยขับเลยเร็วเร็วโอ้ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยฉันรู้สึกแบบ
ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไร
นายเป็นไรอ่ะ เฮ้ย แม่ อ้า